เดี๋ยวช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับเข้ามาอีกทีนึงคราวนี้เรามาคุยในเรื่องของที่เมื่อกี้ช่างพงบอกว่าเฮ้ย มีรถที่ปั้นมาจากซากเลยแล้วเป็นรุ่นที่เรารู้สึกชอบและภูมิใจมันมากเลยซูซูกิใช่ไหมอันนี้มันรุ่นอะไรมาแนะนำหน่อยดีกว่า
ซูซูกิ เอ็ม สิบห้า ครับผม
โอ้ปั้นมาจากซากเลย
มาจากซากเลยก็คือแบบว่ารถจมน้ำมาเลย
อ่าตัวเมื่อมันก็รถไทยบ้านเราเนี่ยแหละ
จม รถไทยบ้านเราเป็นรถที่ประมูลออกทางข้าราชการ
อ่า
อ่า มีใบประมูลออกทางข้าราชการหมดทุกอย่าง
มาจากนี่คือแบบจมน้ำเน่ามาเลย
จมน้ำเน่ามาเลยคือเครื่องแบบ เละเลย เครื่องเสียหมดเลย อ่า
แล้วก็มาปลุกใหม่ถือซื้ออะไรที่ทั้งคันเลยวะเนี่ยอย่างเงี้ยทั้งขนาดเนี้ย
ก็ที่ซื้อที่ซื้อก็จะมีชุดหน้าเลยครับ
ชุดหน้าทั้งชุด
อ่า ชุดหน้าตะเกียบหน้าเนี่ยซื้อไฟเลี้ยว
อ่า
อ่า พวก พวกข้างหน้าเนี่ยคือเกือบหมดเลย
อืม
แต่มีบางโคนอ่ะ มันมีติดมา
อันนี้โอ้อันนี้คือปั้นมาจากซากมาจากจมน้ำมาเลย
จมน้ำมาเลยครับ
โอ้โหเอางี้ก่อนที่จะถามตัวอื่นเลยหมดไปเท่าไหร่เนี่ยโดยประมาณ
ผม ผมทำรถผมก็
ไม่เคยนับ
ไม่เคยนับ <laughs> แต่ก็จดไว้อยู่
<laughs> อ่า
จดไว้อยู่ว่าเราแต่ละคันเนี่ยเราหมดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้ประมาณเท่าไหร่ละ
ก็รวมซื้อรถก็รถซื้อมา สี่พันห้า
สี่พันห้ามีมีใบใบประมูลอย่างเดียว
อ่ะ มีใบประมูลใช่ของของหลวงมา
อ่าแล้วก็ทำไปอีก
ครับ ทำไปอีกก็ รวมๆแล้วก็ จนมันสภาพเนี้ยก็ประมาณ ห้าสิบ ก็รวมอีก
ห้าห้า
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อืม
หมดไปแล้วห้าหมื่น
ใช่
สี
สีใหม่ถังชุบโครเมียม
ชุบปัดเงาเนี่ยคือราคารวมแล้วประมาณห้าหมื่น
ครับ ประมาณนี้
ก็คือถ้าเกิดคนมีรุ่นนี้อยู่แล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเจอกองเป็นกองเก่าๆเน่าๆอย่างเงี้ย
อ่า
ห้าหมื่นเอาอยู่
ห้าหมื่นเอาอยู่ แต่ก็ต้องมีอะไร
แต่ อะไร
ที่แม่งแบบ เฮ้ย มีพอสมควรไอ้เหี้ยไม่ใช่ถังแม่งอะไรไม่รู้
อ่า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 
อ่า เบาะเบอร์อะไรไม่รู้ คือมันก็ต้องมี
หายไปก็เพิ่มขึ้นไปอ่ะ
ประมาณ ใช่ ถ้าหายยิ่งหายไปก็ยิ่งเพิ่มขึ้นไป แล้วมัน แล้วมันเป็นที่จังหวะและโอกาส
ว่าจะมีอะไรชิ้นๆนั้นด้วย
อ่า ใช่
ไม่เหมือน Honda หามันยากหายากกว่าเยอะ
ที่สำคัญไม่เหมือน Honda ใช่ อันนี้หายากกว่าเยอะครับ
อันนี้ก็คือเครื่องประมาณห้าสิบสองซีซี ห้าสิบซีซีแหละบล็อกห้าสิบ
ครับ
ก็คือห้าสิบซีซีมีมันแรงมันขี่ดีไหม
ก็โอเคนะ ระดับหนึ่งก็วิ่งอยู่ประมาณน่าจะหกสิบเจ็ดสิบได้อยู่
เออ
อ่า เจ็ดได้อยู่ครับ
เร็วพอสมควรตัวนี้ก็เป็นเป็นสองจังหวะ
อ่าก็ได้อยู่ เป็นสองจังหวะ ทองขาว
หนึ่งขบู
อ่า หนึ่งขบู
หนึ่งท่อ
หนึ่งท่อ ใช่
อ๋อ
อ่า
คือถ้าถ้าเป็นตัวตัวนี้ก็จะเป็นท่อล่าง
ท่อล่าง ใช่ครับ ตัวนี้เป็นท่อล่าง
ใช่ไหม อ่าถ้าเป็นตัวนี้ยังไงก็เป็นท่อล่างหมดแหละ
ใช่ ถ้าเป็นทรงตัวนี้
ก็ อืม
อ่า
ก็บางโซ่ก็เป็นบางโซ่แยกกับหลังนี่แปลกดีว่ะอันนี้ก็คือเป็นบางโซ่แยกมาอันนี้ก็คือเปิดหลัง
เปิดหลังใช่
เพื่อตั้งโซ่หรือตั้งยังไงอ่ะ
เพื่อ เพื่อดู เพื่อดูสเตอร์ แล้วก็ดู ดูสเตอร์ส่วนตั้งโซ่นี่คือดูตรงนี้
อ่าว่าหย่อนอ๋ออ่าแล้วก็มาตั้งที่หางปลาเหมือนเดิมทั่วไป
อ่าว่าหย่อนว่าอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
แต่อันนี้คือข้างหลังนี่เอาไว้เปิดเพื่อจะจะหยอดน้ำมันหรือจะอะไรก็แล้วแต่
ใช่ หยอดน้ำมันใช่ทาจาระบีอะไรก็ว่าไป
เออง่ายดีนะ เพราะไม่งั้นบางทีต้องต้องถอดยันแบบข้างล่างอย่างเงี้ย
อ่า
พอถอดข้างล่างอย่างเดียวแล้วก็คอยลืมไม่ยอมใส่
ใช่ แต่ในความในความง่ายที่บอกก็คือมันก็มีความยากตรงที่มึงใส่โซ่เลยแหละ
เออ ตอนร้อยโซ่อะ
<laughs> อ่าคือแบบว่าแม่งถอดไม่ได้
ก็ต้องร้อยร้อยร้อยโอ้โหเรื่องเยอะนะ
โอ้โห ใช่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 
แต่มันมีความรู้สึกความหายากมันอยู่เงี้ย
อ่ามันมีความคลาสสิกมีความหายากของมัน
อืม อันนี้ก็คือหมดหมดไปเกือบห้าสิบห้าหมื่นนั่นแหละง่ายๆเลย
ครับห้าหมื่นใช่
อันนี้คือรวมอะไรหมดแล้ว
รวมหมดแล้วครับรวมหมดแล้ว
โห
อันนี้ผมทำทำเพราะว่าผมผมชอบเองอันนี้เราเรายังไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องมีค่าช่าง
อ่า อ๋อค่าแรงอีก
อ่าใช่ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้ามุดของลูกค้าอย่างเงี้ยมันจะมีเรื่องค่าแรงเข้ามา
อ่าค่าแรง
อ่า
ค่า service ค่าอะไรต่างๆนานา
ใช่มันจะต้อง
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องมี ถ้าเกิดว่ามาจากซาก ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นนะ ไม่ว่าจะเป็นซูซูกิรุ่นไหนก็ตาม
อ่าแบบ
อ่าโดยเอาเป็นหมวดของซูซูกิแล้วกัน
อ่า
อ่า ก็ไม่ว่าจะเป็น A ร้อยหรือ เอ ร้อย บางทีคุณอาจจะซื้อ เอ ร้อย ในราคาที่มันไม่แพงนัก เอ ร้อย แปดเก้าพันหมื่นนึงเนี่ย
อ่าครับ
ค่าทำเนี่ยไม่หนีกันหรอก
ไม่หนีกัน
ใช่ไหมโดยปกติแล้วเนี่ย
ก็มันก็ขึ้นอยู่กับ อย่าง เอ ร้อยอย่างเงี้ยมันก็จะก็จะอีกจะอีก feel หนึ่งก็จะอีกเวอร์ชันหนึ่ง
เพราะราคาอะไหล่ด้วยมันถูกกว่าด้วย
ใช่อะไรมันถูกกว่าแล้วมัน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 เยอะ
อืม
อ่าของมันเยอะกว่าอะไรเงี้ย
เอ ร้อยนี่ทำประมาณสักสามหมื่นอยู่ไหม ทำสีชุบโครเมียมทำขัดเงาแบบเอาแบบเครื่องๆดีๆก็อยู่ที่สภาพอีกใช่ไหม
ใช่
รถดีๆเป็นเต็มคันขี่ได้อยู่ดี แต่ว่าแค่อยากสวย
อ่าอยากสวย
บิ้วใหม่ทั้งคันอะไรเงี้ย
ก็อาจจะอยู่
ก็เอาน่าจะเอาอยู่ได้ใช่ไหมเพราะว่าร้านสีก็ก็อยู่ที่ร้านสีตอนนี้ร้านสีหายากมาก
ครับ อืม ใช่
มีแนะนำบ้างไหมร้านสี
มีครับมีอยู่
อันแน่ไวเลย <laughs> แสดงแสดงว่า
อ่า อ่า
collab กันอยู่แล้ว
<laughs>
ต่อเลยต่อเลยอันนี้อันนี้เราไม่ได้หลอกขายนะเราเราไม่ได้นำเหนอใช่ไหม
เออ ไม่ได้หลอกขายไม่ได้หลอกขายแล้วก็
ร้านอะไรร้านอะไรแนะนำเลย
อ่าร้านร้านอยู่หัวหินครับ
หัวหิน
อ่า
ขี่ม้าเข้าไปเลยดู
ใช่ ร้านร้านนี้ช่างช่างออกแนวแบบ อินดี้นิดนึงแต่ก็ได้
มีอินดี้มีอินดี้กับมึงอีกเหรอ
อ่ามีมี มีครับ
<laughs> มีมีอินดี้หนักกว่ามึงอีกเหรอ
<laughs> เอ่
ชื่ออะไรแนะนำร้านเลยร้าน
อ เอ่อช่างแชมป์ช่างแชมป์ครับ
แชมป์หัวหิน
แชมป์หัวหินนะครับผมอ่า
แชมป์หัวหินงั้นเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราไปถ่ายรายการเขาแล้วเดี๋ยวเอามาออกกัน
อ่า
เห็นเขาบอกว่าล่ำลือได้ยินชื่อเสียงมาเหมือนกันว่า
ก็
ร้านนี้คือสีนี่คือตอนนี้ที่สุดของรถเก่าแล้ว
อ่าใช่ก็คือก็คือพอเวลาทำก็จะเปิดถึงเนื้อผิวเหล็กเลย
จริงไหม อืม
ให้เห็นก็คือทุกขั้นตอนของการทำงานอะไรเงี้ยโอเคถือว่าลูกค้า เขาได้เขาได้เห็นเนื้อสีเขาให้ได้ได้เห็นเนื้อ
อืม
อะไรเงี้ยก็คือมันก็เหมือนกับว่าเราเราทำรถคันหนึ่งอ่ะมันมี story ของมัน
อืม
อ่ามันมี story อยู่แล้วเออแต่คันนี้ไม่ได้ทำที่ที่นั่นนะ
อ๋อเพราะมันแพงนะร้านนั้นมันแพงป่ะ
อ่า <laughs> คิวเขาเยอะคิวเขาเยอะไม่ได้ไม่ได้อันนี้หรอก
<laughs> อ๋อคิวเยอะ เอ้ยอันนี้ก็คือสีดีอยู่นะ
สีดีอยู่สีดีอยู่อันนี้
อันนี้ทำที่ไหนอ่ะ
อันนี้ทำที่ทำที่พี่โทน
อ๋อโทน
อ่าโทนฮอนด้านะครับ
อ่าอ่าโทนฮอนด้านี่ทำเขาทำเท่าไหร่อ่ะ
อ่าผม เอ่อคันนี้ตอนนั้นตอนนั้นแกก็เล่นเล่นกับผมด้วยก็ ก็แกทำแกก็ให้ราคาผมอยู่เพราะว่า ผมก็ทำรถให้แกด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันมีมันมีเรื่อง
อ่าอ่า เป็นราเป็นเป็นราคาแบบความสัมพันธ์
อ่ามันอ่ามันมีมันมีราคาเรื่องเออทำเออผมทำอันนี้แลกกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยพูดเรื่องราคายากหน่อย
อ่าอ่าอ่า อ๋อโอเคงั้น
อ่าถ้าสนใจยังไงก็ต้องไปติดต่อเขาดูอ่า
อ่าโทนฮอนด้า
โทนฮอนด้าครับชื่อ Facebook
อ่าเราจะไม่นำเสนอจนกว่าเขาจะติดต่อมาเป็นสปอนเซอร์เรานะ โทนฮอนด้า
<laughs> เอออันนี้อันนี้เขาอยู่ใกล้ๆไงอยู่ใกล้ๆใช่
<laughs> อ่า โอเคถ้างั้นก็คืออันเนี้ยก็คือเป็นซูซูกิอ่า
อ่าครับ
เอ็ม สิบห้า แล้วก็ทำมาจากซากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมดูอยู่เชื่อมือได้เลยว่าจากซากจากเศษซากต่างๆนานาที่มันล้มลงเป็นดินแทบจะเป็นจมดินเนื้อเดียวดินแล้วยังปลุกมาได้ขนาดนี้
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าสามารถที่จะทำได้แน่นอนในในรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวยังไงเราขอเทคนิคดีกว่าวันนี้เราอยากจะได้เทคนิคดีๆแล้วก็มุมมองดีๆแม้กระทั่งแบบความรู้สักนิดสักหน่อยจากช่างพง เอาเป็นส่วนของซูซูกิดีกว่าเนาะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของซูซูกิเป็นหลักดีกว่าก็เดี๋ยวขอเป็นความรู้จากซูซูกิที่หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอตามหาอยู่
ได้
Honda คนมีเยอะแยะเลยแต่ว่าอันนี้ซูซูกิไม่มีใครให้ความรู้มากเลยวันนี้ขอหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวช่วงหน้าขออีกทีนึงนะเต็มๆ
อืม ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ